ลมค้างนะครับ ซื้อแตรไปใหม่ๆนะครับ มันค้างนะครับผม หลักๆเลยก็คือ ถ้าต่อไฟถูก มันก็ไม่ค้างนะครับ ถอดหัวไฟออกก่อนก็ได้ครับนี่มันจะได้รู้ว่ามันผิดที่อะไรนะครับผม แล้วถ้ามันยังลมยังค้างอยู่ อันนี้คือแตรใหม่นะครับ สมมุติว่าแตรใหม่นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ มันจะมีตัวบีบแล้วก็หมุนล็อกนะครับ ตัวนี้นะครับผม ตอนนี้มันจะบีบหมุนล็อกได้นะครับ บางทีมือไปโดนนะครับ ผมมือช่างมือลูกค้า นี่มันจะล็อกหมุนได้นะครับ เนี่ยนี่ถ้าตรงนี้ก็คือมันจะล็อกนะครับ มือไปโดนนะครับ เนี่ยสังเกตดูมันจะต่ำนะครับ ตรงนี้ก็คือไม่ได้ล็อกนะครับ จะบีบได้ครับ อันนี้บีบไม่ได้นะครับ ลูกค้าหมุนนะครับ หมุนกลับ หมุนกลับเนี่ยมันก็จะขึ้นนะครับ ผม ปกติมือคนก็จะไปโดนนะครับ ผมลมมันก็จะค้างมีสาเหตุแค่นี้นะครับ อันนี้คือแตรใหม่นะครับ จะแก้ปัญหาแค่นี้แต่ถ้าเป็นแตรเก่าก็บางทีฝุ่นเข้าไปนะครับ ผม ก็จะแกะน็อตอะไรเยอะกว่านี้นะครับ ผม อันนี้คือแตรใหม่นะครับ เช็คเบื้องต้น ถ้าไฟค้างก็ไปไล่ระบบเอานะครับ ผม นี่คือถอดออกไปเลยนะครับ